สวัสดีค่ะ ดิฉันหน่อยค่ะ ดิฉันทำงานราชการค่ะ ไม่ได้เป็นนักธุรกิจ เคยทำงานที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ก็เห็นคนเจ็บป่วยมาเยอะ รวมถึงตัวเองก็เจ็บป่วยด้วย หลังๆมาดิฉันก็คิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพ เราใช้ร่างเขาทุกวันโดยไม่ดูแลไม่ได้ ก็เลยกลับมาดูแลตัวเองอย่างดีค่ะ แล้วก็ลงทุนสิ่งแรกที่ฉันลงทุนก็คือลงทุนเพื่อชีวิต จริงๆดิฉันไม่ได้สนใจทำแบรนด์ค่ะ แต่ดิฉันค้นหาคอลลาเจนคุณภาพเพื่อจะแก้ปัญหาสุขภาพของตัวเอง ดิฉันผ่าตัดรังไข่กับมดลูกไปตั้งแต่อายุยังไม่ สี่สิบ ปี แล้วผิวมันก็แห้งกร้านเข้าสู่วัยทอง ก็ต้องหาคอลลาเจนเนี่ยมาเติมผิวพรรณของตัวเองค่ะ ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนอายุ ห้าสิบ เริ่มระแวงค่ะว่าเราทานมาตลอดเนี่ยจะสะสมอะไรในร่างกายเราไหม ดิฉันพอมีความรู้เรื่องแพทย์ แล้วก็มีเพื่อนเป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นเภสัช เราก็เลยหาสูตรค่ะ เพื่อที่จะให้คอลลาเจนที่ทำมาเนี่ยมันมีผลมากกว่าคำว่าผิว แล้วก็ปลอดภัย สารที่เรานำมาใช้เนี่ยเป็นสารสกัดที่มีใบเซอร์ รับประกันคุณภาพทุกตัว ดิฉันก็ทานมาเรื่อยๆ แล้วก็ดีขึ้น ดูดีขึ้นเป็นลำดับลำดับค่ะ เมื่อเริ่มเดินออกจากความแห้งและเหี่ยว ร่างกายก็ดูสดใสขึ้น พอเจอเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ทักว่าไปทำอะไรมา ทำไมดูสดใสขึ้น ก็เอาไปให้เขาลองทาน เขาก็ติดใจตั้งแต่รสชาติค่ะ เพราะอร่อยแล้วก็ทานง่าย หลังจากนั้นก็มาบอกว่าทั้งเพื่อนแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ลองได้ลองทานเนี่ย ทำไมไม่ทำขายล่ะ คนอื่นจะได้ทานของดีด้วย ไม่ต้องโฆษณาเยอะ ให้คุณภาพขายตัวมันเองค่ะ การตัดสินใจจำหน่ายก็ตัดสินใจยากอยู่เพราะต้นทุนสูง เนื่องจากเรานำสารสกัดที่มีใบรับประกันทุกตัวมาใส่ แต่มาเริ่มคิดถ้าเราจะทำขาย เราก็อยากจะเอาคุณภาพเป็นตัวตั้ง ไม่ใช่ผลกำไรเป็นตัวตั้ง อยากให้คนที่ซื้อของเราเนี่ยไปทานแล้วเขาได้รับคุณค่า รู้สึกว่าคุ้มกับเงินที่เขาจ่ายไป หลังจากที่ดิฉันทำมาเนี่ยก็เป็นที่น่าชื่นใจ เพราะว่าผลตอบรับเนี่ยมีการซื้อซ้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังบอกต่อในญาติวงญาติพี่น้องด้วยค่ะ ไม่กลัวค่ะ เพราะดิฉันไม่คิดจะแข่งกับใคร แต่ดิฉันจะแข่งกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ดิฉันเอง เพราะดิฉันตั้งต้นการคิดไม่ได้หวังกำไร แต่เราตั้งต้นที่จะเป็นอาหารเพื่อชีวิตและมอบให้กับคนที่เรารัก อีกอย่างหนึ่งดิฉันได้แรงบันดาลใจจากพ่อหลวงค่ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา ท่านจะบอกเสมอว่าขาดทุนคือกำไร กำไรของท่านคือประชาชนมีความสุข สำหรับดิฉัน กำไรของดิฉันก็คือคนที่ซื้อ DN Rose ไปทานแล้ว เขาได้รับคุณภาพจากผลิตภัณฑ์ และมีความพึงพอใจ และอีกแบบอีกแบบอย่างหนึ่งที่ฉันเห็นมาตั้งแต่เด็กก็คือคุณแม่ของดิฉันเองค่ะ ท่านเป็นแม่ค้าส่งลูกเรียนจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าวัตถุดิบจะขึ้นมากมายแค่ไหนก็ตาม แม่ไม่เคยลดวัตถุดิบค่ะ คุณแม่บอกว่าจะต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าและคงคุณภาพไว้ และคุณแม่ของดิฉันก็ไม่เคยแข่งกับใครนะคะ แต่ขนมของท่านก็เลื่องชื่อค่ะ ถ้าพูดถึงคอลลาเจน พวกเราก็จะนึกถึงการบำรุงผิวพรรณค่ะ สำหรับ DN Rose เนี่ย เราใช้ คอลลาเจนไดเปปไทด์ซึ่งเป็นคอลลาเจนโมเลกุลสั้น สามารถดูดซึมได้ทันที เพราะฉะนั้นส่งผลกับผิวแน่นอน นอกจากนั้นเรายังมีสารสำคัญสำคัญที่เป็นแร่ธาตุที่จำเป็นกับร่างกายด้วย เช่น zinc amino acid chelate ตัวนี้นะคะจะเป็นสารตั้งต้นของเอนไซม์มากกว่า สองร้อย ชนิดในร่างกาย จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานอย่างปกติทุกวันค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยา หากท่านเจ็บป่วย ท่านต้องไปพบแพทย์เพื่อที่จะรักษาโรค แต่เราสามารถที่จะทานอาหารเสริมควบคู่ไปกับการรักษาได้ ก็จะทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยกลับมาทำงานได้อย่างปกติ เพราะในสภาพปัจจุบันของเราเนี่ยในภาวะที่เราต้องเร่งรีบ เราชอบกินอาหารด้วยความรวดเร็ว อาจจะเป็นฟาสต์ฟู้ด หรืออาจจะเป็นอาหารที่ได้คุณค่าทางโภชนาการไม่ครบ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดสารอาหาร อวัยวะต่างๆก็เริ่มที่จะทำงานไม่ปกติ ฉันอาจจะโชคดีค่ะ ที่เคยทำงานในวงการแพทย์ ทำให้มีความรู้ที่จะดูแลตัวเอง จริงๆศาสตร์ชะลอวัยสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองด้วยการเรียนรู้ที่จะดูแลเซลล์ไม่ให้เสื่อม อายุ สามสิบ ปีต้องเริ่มกลับมาดูแลตัวเองแล้วค่ะ ยิ่งเร็วยิ่งดี ศาสตร์ชะลอวัยไม่ใช่พูดถึงแต่เรื่องสวยงามนะคะ แต่หมายถึงการดูแลโดยองค์รวมมันคือ wellness ค่ะ ถ้าสุขภาพเราดีทำยังไงให้ดีมากขึ้น แล้วก็ห่างไกลโรค ที่สำคัญต้องดูแลทั้งกายและจิตค่ะ สำหรับสุขภาพจิตต้องรู้จักคิดปล่อยได้วางเป็นทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลง ส่วนสุขภาพกายก็เลือกทานอาหารที่ดี หากท่านจะทานอาหารเสริมก็ต้องศึกษาให้ละเอียด ไม่เช่นนั้นท่านอาจจะเสียเงินด้วย แล้วก็ทำร้ายร่างกายตัวเองไปด้วย ในวันนี้ถ้าท่านตัดสินใจลองทาน DN Rose ก็เหมือนกับท่านได้ทำอาหารเสริมทานเอง ได้เป็นเจ้าของแบรนด์เอง และท่านจะรู้สึกปลื้มมาก เมื่อมีคนเห็นแล้วก็เดาอายุของท่านไม่ถูก เริ่มกลับมาดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ เหมือนดิฉันตอนนี้ที่เป็นรุ่นใหญ่หัวใจเด็กเพราะอายุ ห้าสิบ บวกแล้ว รีบดูแลตัวเองกันตั้งแต่วันนี้นะคะ เพื่อจะได้ดูดีไร้กาลเวลาค่ะ